สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็สำหรับใครที่รอกางเกงยีนอยู่นะคะ ก็กดติดตามแฟนเพจไว้ได้เลย
คือ คืออันนี้ปุ้ยพูดนะส่วนตัวนะ
อืม
คือกางเกงของน้องลำไยเนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นปุ้ยอะนะถ้าแบบถ้าผมไม่สนิทกับน้องลำไยหรือว่าแบบผมติดตามน้องลำไยเนี่ย ถ้าใส่ไม่ได้อะน่าซื้อเก็บไว้นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ล็อตแรกอะแบบล็อตแรกแล้วก็มีกล่องที่มันแบบน่ารัก ซื้อเป็นของสะสมได้เลยนะผมผมแอบไปดู
คือหนูอ่ะ ซื้อเป็นของขวัญของอะไรให้แบบให้เพื่อนหรือให้แฟนก็ได้นะ
เออใช่ ผมผม ผมแอบไปดูกล่องดูอะไรมาแล้วที่ตัวอย่าง
คือ คือปกติอ่ะหนูอยากให้แบบว่าเออเวลาเราซื้อของอะไรที่มันเป็นแบบว่าของแบรนด์เนมหรือของอะไรเงี้ยเนาะมันมีกล่องให้อ่ะเรารู้สึกว่าเราเก็บกล่องเราแบบอยากเก็บกล่องมันไว้อยากเก็บถุงอยากเก็บทุกอย่างของมันไว้อ่ะ
ใช่
อยากเก็บอุปกรณ์ทุกๆอย่างอ่ะหนูก็อยากให้แบบทุกๆคนอ่ะได้เก็บ
อุปกรณ์อืม ของน้องลำไยก็มีอุปกรณ์ด้วยนะครับ
เก็บของหนูไว้แบบนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถึงจะเอากางเกงมาใส่อยากให้เก็บกล่องเก็บ
ใช่
เก็บอะไรอะเก็บอะไรนะเก็บป้ายเก็บนู่นนี่นั่นไว้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยว่าเอ้ยทำกล่องให้มันน่ารักน่ารักหนูก็จะมีกล่องให้นะคะ
อืมอุปกรณ์
มีกล่องมีริบบิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ป้ายแล้วก็เก็บไว้อะไรอย่างงี้นะคะ ให้พี่ปุ้ยเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> เดี๋ยวพี่ปุ้ยต้องเป็นพรีเซนเตอร์รุ่นของผู้ชายนะคะ ตอนนี้คือตอนเนี้ยคือน้องลำไยอ่ะทำมานะคะไซส์อ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะ แต่ว่าอ่ากางเกงของน้องลำไยอ่ะจะต้องจะต้องลดลดสองไซส์นะคะ ลดหนึ่งถึงสองไซส์นะคะ อย่างเช่นน้องลำไยเป็นคนใส่กางเกงเอวยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต่ว่ากางเกงของน้องลำไยน้องน้องลำไยใส่เอวยี่สิบสาม ถ้าคนที่ใส่เอวยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอ่ะสามารถใส่เอวยี่สิบหกของน้องลำไยได้นะคะ เพราะต้องลดสองไซส์นะคะ พูดจนอยากได้อ่ะชอบใส่กางเกงยีนด้วยพี่ขายยีน พี่ขายยีนมาก่อนด้วยอ๋อ ขอบคุณค่ะเห็นคุณพี่ไปคอมเมนต์อยู่นะคะว่ารอก็คือตอนนี้คือกางเกงเสร็จแล้วนะคะตอนนี้กำลังรอแพ็กเกจอยู่นะคะน้องเนี่ยอยากให้แบบว่ามันมันสามารถเป็นของฝากได้ด้วยเป็นของขวัญเป็นที่ระลึกหรือว่าเป็นเป็นอะไรหลายๆอย่างได้นะคะในในกางเกงแค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยคืออยากเพราะว่าเวลาที่เราซื้อของอะไรที่มันแบบว่าเอ้ยมีกล่องมีอะไรให้เรารู้สึกว่าเราอยากเก็บกล่องอยากเก็บทุกๆอย่างของเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเวลาเราซื้อของแบรนด์เนมเขาจะมีแบบพวกใบเสร็จมีถุงห่อมีกล่องมีอะไรอย่างเงี้ยมีถุงกระดาษเราจะต้องเก็บทุกอย่างของเขาไว้ใช่ไหมหนูก็อยากให้แบบว่าคนที่ซื้อกางเกงหนูเนี่ยได้กล่องน่ารักน่ารักได้แบบโบได้นู่นได้นี่ไปแล้วก็แบบต้องเก็บของของหนูไว้อะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่ากางเกงเอามาใส่แล้วก็ยังต้องเก็บกล่องไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่นี่ผมผมพูดแบบเป็นการจากที่ผมเห็นมานะ คือเหมือน เวลานักร้องหรือว่าแบบเป็นคนที่แบบมีคนติดตามเยอะๆเนี่ยทำของอะไรมาทำออกมานะ ไม่ว่าจะของนั้นจะขายดีหรือขายไม่ดีนะ พอผ่านไปเวลาที่คนที่ทำอ่ะเขาแก่ตัวไปหลายๆปีอ่ะเก็บไว้อ่ะ มันมีราคานี่ที่ผมยกตัวอย่างผมมีตลับเทปของ แต่ว่าระดับพิเศษเขาระดับประเทศอะนะคืออันนี้เราพูดเขาเขาก็แบบระดับแบบยิ่งใหญ่ไปเลยแต่ว่าเรายกตัวอย่างนะอ่าผมมีม้วนเทป ตลับเทปของพี่เสกเนี่ยมีหลายชุดมากแล้วตอนนี้มีคนมาขอซื้อผมอะม้วนหนึ่งอะนะห้าหมื่นที่เยอะสุดเลยนะห้าหมื่นสี่หมื่นแล้วก็มีมีม้วนคือเขาเขาซื้อบางม้วนก็หมื่นหนึ่งเจ็ดพันเป็นเทปยุคก่อนอะนะ ตอนนี้มีที่อยู่ที่ผมอะพร้อมลายเซ็นผมอะที่ผมเก็บไว้อะนะ เขามาขอซื้อห้าหมื่นมีพี่เขาในกลุ่มแต่ว่าผมยังไม่ขาย เพราะว่าผมหาไม่เจอ
พี่เขาบอกว่า มีทรงสำหรับผู้ชายไหมทรงสำหรับผู้ชายคุณพี่กดติดตามไว้ได้เลยนะคะน้องลำไยจะทำทรงผู้ชายออกมาแต่ว่าตอนนี้เปิดตัวล็อตแรกน้องลำไยลองทำเป็นทรงที่ตัวเองชอบก่อนคือคือคือจริงๆแล้วน้องลำไยเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนนะคะชอบใส่ทั้งยีนขาสั้นขายาวแล้วก็รู้สึกว่า ผ้ายีนอ่ะมันเป็นผ้าที่สามารถใส่ไปได้ทุกๆงานแล้วก็ทุกๆแบบทุกๆเทศกาลทุกๆแบบว่าทุกๆวันสำคัญทุกอย่างอ่ะคือไม่ว่าเราจะไปแบบทำกิจกรรมอะไรเราก็สามารถใส่ยีนได้คือรู้สึกว่าวันไหนที่เราแบบว่าไม่รู้จะแต่งตัวอะไรบางทีเราเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยก็ใส่ยีนใส่เสื้อยืดมันก็ดูดีแล้วเหมือนกับเสื้อเรามีเสื้อแจ็คเก็ตยีนตัวหนึ่งแล้วเราเราสามารถใส่ออกงานได้หลายๆงานโดยที่มันแบบดูไม่น่าเบื่อมันดูคลาสสิกมันดูแบบว่ามันไม่มีวันตายนะแล้วทีเนี้ยน้องยายก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะแบบว่า คือบางทีเราซื้อซื้อแบบซื้อเสื้อผ้าตามท้องตลาดหรือว่าตามแบรนด์ต่างๆอะไรเงี้ยคือเขาจะมีข้อดีของเขาในแต่ละแบรนด์แตกต่างกันที่น้องลำไยชอบนะแบรนด์นี้น้องลำไยก็ชอบชอบอ่าเอวชอบผ้าเขาหรือว่าชอบแบบว่าชอบสีคือบางบางบางแบรนด์เราชอบสีแต่เราไม่ชอบทรงบางแบรนด์เราชอบทรงไม่ชอบสีบางแบรนด์ก็แบบมันหลวมเอวมันคับสะโพกบางอันมันแบบ หลายๆอย่างอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำกางเกงที่มันแบบว่าเข้ากับทรงเราแล้วก็เป็นแบบที่เราต้องการเป็นสีที่เราต้องการเป็นแบบคือน้องเมียเป็นคนที่แบบชอบกางเกงที่ ชอบชอบกางเกงยีนนะแต่ชอบยีนที่มันไม่รัด คือเนี้ยก็เลยทำเป็นทรงแบบทรงกระบอกเล็กเพื่อที่แบบว่าเออมันมันมันดูสวยแล้วมันดูวัยรุ่นดีแล้วมันก็แบบว่าเป็น กางเกงที่เราแบบใส่กับเสื้อได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ไม่ได้ก็ซื้อเก็บไว้เชื่อผมอยู่ในกล่องไม่ต้องแกะ
ใส่ได้ทุกงานใส่ได้ทั้งอาทิตย์ใส่เป็นเดือน
จริงๆ เก็บไว้นะใครใส่ไม่ได้นะผมแนะนำนะซื้อเก็บไว้แล้วไม่ต้องแกะจากกล่องครับแล้วผ่านไปสิบปีเนี่ย ผมเชื่อว่าแบบมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบนะไม่แน่นะ
คือแล้วตอนนี้คือคิดอยู่คิดคิดไว้นะคะว่าอยากจะทำแบบว่าคือรุ่นเนี้ยอาจจะเป็นรุ่นแบบว่าเป็นรุ่น limited ที่แบบเอ้ยเป็นรุ่นที่ทุกคน นึกถึงกางเกงทรงเนี้ยต้องนึกถึงแบรนด์ของหนูใช่ไหมแล้วก็จะมีทรงอื่นๆที่แบบว่าเป็นตามคอลเลกชันแบบอาจจะทำมาแค่แบบ แค่ร้อยตัวแค่ห้าสิบตัวแล้วก็เปลี่ยนแบบอะไรอย่างเงี้ย
ที่รู้สึกว่าที่ป้ายมีลายเซ็นน้องลำไยด้วยใช่ไหมอ่ะ
คือตอนนี้ทำป้ายแล้วก็จะทำแบบเป็นลายเซ็นที่ป้ายห้อย
ใช่ ที่ป้ายห้อยนะ ที่ป้ายห้อยนะไม่ใช่ป้ายที่ตัวกางเกงนะป้ายห้อยที่ว่าแบบ
คือแต่ว่าอย่างนี้คือกางเกงน้องลำไยอ่ะ
เหมือน ไม่ไปห้อยครับ
คือ กางเกงน้องลำไยจะไม่มีป้ายตรงข้างหลังนะคะเพราะว่า อันนี้จากประสบการณ์ความความความไม่ชอบของตัวเองคือเรารู้สึกว่าเออกางเกงของทุกแบรนด์เขาจะมีป้ายข้างหลังใช่ไหมเพื่อบอกไซส์บอกแบบแบรนด์อะไรของเขาใช่ไหมแต่น้องลำไยรู้สึกว่ามันอยู่ด้านในแล้วก็คือแต่ว่าเราไปเน้นตรงที่ป้ายด้านหลังที่เป็นโลโก้ดำทองที่เขียนว่าสุพรรษาแต่ว่าป้ายข้างในอ่ะหนูรู้สึกว่าทุกแบรนด์ที่เราซื้อมาเอ้ยเรา มันอยู่ข้างในไม่มีใครเห็นน่ะแต่ว่ามันคันน่ะ มันพอมันโดนเนื้อเราแล้วมันคันหนูรู้สึกว่าหนูแบบหงุดหงิดกับป้ายบางทีแบบเราแบบ เราต้อง <laughs> มันหนูตัดออกทุกตัวเลยนะกางเกงหนูที่แบบว่ามีป้ายด้านหลังเพราะว่ามันคันส่วนกางเกงหนูเองหนูก็เลยไม่ทำป้ายข้างหลังเราจะไปเน้นตรง หนูก็เลยมาทำเป็นป้ายป้ายอ่าป้ายข้างหลังที่บอกว่าไม่มีคือป้ายด้านในนะคะป้ายด้านในตรงเนี้ยคือไม่มีเพราะเราอะคัน <laughs> เพราะหนูรู้สึกว่าหนูคันแล้วหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยคนมันมองไม่เห็นอยู่แล้วอะป้ายข้างในอะคือแบบ ติดมาแล้วก็แบบให้คันเล่นๆอันนี้เป็นความไม่ชอบส่วนตัวนะก็เลยว่าไปเน้นที่ป้ายโลโก้ด้านหลังที่ตรงกระเป๋าเป็นสีดำทองเป็นโลโก้อ่าสุพรรษาแล้วก็เป็นตัวสิงโตแล้วก็จะมีปักข้างหน้าเป็นรูปสิงโตตรงนี้นะคะเป็นตัวปักนะคะก็เลยไปเน้นตรงนี้ให้เออมันเป็นจุดเด่นว่าเออเป็นแบรนด์เราอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับกางเกงยีนในไลฟ์ของ ของอ่าเพจ สุพรรษายีนก็แล้วกันนะคะวันนี้เรามาขายของกันก่อนดีกว่า <laughs> สำหรับลูกค้าที่รองเกงยีนอยู่นะคะก็เข้าไปกดติดตามได้ในแฟนเพจลำไยยีนได้เลยนะคะเดี๋ยวจะลงเสื้อผ้านะคะลงกางเกงเดี๋ยวค่อยๆลงอ่าให้ดูนะคะว่าใส่มาแล้วเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวลง หลายๆอย่างให้ดูนะคะใช่ค่ะคันเหมือนกัน แต่ไม่ดีก็ทิ่มเนี่ยหนูว่าเป็นคือกางเกงของหนูหนูเอาความแบบ ความที่ความต้องการของเราอ่ะเป็นหลักคือไม่ใช่อะไรคือเหมือนกับว่าไม่ใช่เป็นหลักหรอก คือเหมือนเราใส่ใส่มาหลายๆแบบใส่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราชอบเราไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็เอาความที่แบบเราชอบอ่ะเข้ามาอยู่ในกางเกงตัวเดียวอะไรเงี้ยนะคะตอนนี้ทำกางเกงมาสามสีนะคะ ทำกางเกงมาสามสีตอนนี้ที่โพสต์ลงไปให้ดูคือสีดำกับสีขาว คือส่วนตัวเราชอบสีขาวมากเพราะว่าเป็นสีที่แบบดูแล้วสะอาดดูแล้วแบบว่าเออมันแมทกับชุดได้ง่ายอะไรเงี้ยนะคะตอนนี้ที่ทำออกมามีสามสีมีสียีนสีขาวสีดำนะคะตรงนี้สามสีนะคะล็อตแรกนะคะทำออกมาทำออกมาจำกัดนะคะไม่เยอะนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ที่ที่ทำออกมาตอนนี้มีทรงเดียวนะคะก็คือเป็นทรงเอวสูงกระบอกเล็กนะคะเข้าไปดูภาพได้ในแฟนเพจสุพรรษายีนนะคะ ก็คือจะลงวิดีโอลงรูปให้ดูนะคะว่าใส่มาแล้วเป็นยังไงภาพนิ่งใส่มาแล้วเป็นยังไงแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวด้วยนะคะว่าเป็นยังไงแต่ว่าส่วนราคาเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีหนึ่งหลังจากแพคเกจจิ้งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราอ่ารู้เขาเรารู้แล้วว่าว่าต้นทุนกางเกงยีนเราเท่าไหร่แต่เรายังไม่รู้ว่ารวมค่าแพคเกจจิ้งนู่นนี่นั่นเนี่ยค่าป้ายค่าหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเท่าไหร่แล้วเราจะมาตั้งราคากันอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวจะไปบอกในเพจลำไยยีนแล้วกันเนาะโอเค
บ่กล้าบอกไผ หัวใจมักเบารุ่นน้อง ได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตา ยามเขาผ่านมา
หนูหนูถามจริงมีผัวยัง
อุ้ยพี่อ่ะ
อุ๊ยขอโทษสงสัยเขิน
เปล่าดูนับอยู่เฮ้